สวัสดีครับผม
ทั้งท่อทั้งน้ำมันครับ
ที่นี่สิอ่อมหนูแล้วครับ
เครื่องอันนั้นพร้อม
เอาปุ๋ยแล้วสิ
พร้อมเด้
ฟัก
รุ่นกูขี้เลย
ปาดคอเลยว่าซั่น <laughs> ต้อง คันปิ้งมันสิบ่คู่แข้วกันครับ <laughs> ต้องอ่อมใส่ผักหลายๆ น้ำหลายๆ หน่อย บ่ต้องน้ำหลายหรอกครับ พอเอาเจาะก็ได้ พอได้จ้ำน้ำ
โอ้ คือเสียงดังแท้
อ๋อ เลิศครับ
อยู่ตรงหน้าเนาะ
เถียงนาบ่าวเปเล่ครับ แต่บ่าวเปเล่ไปคีบอ้อยครับ ยังละมาอยู่ นี่ล่ะ อ่อมหนูแบบเขียงแบบธรรมชาติเลย เอาไม้แป้นพื้นแล้วครับ มาเฮ็ดเขียง มื้อนี้ฝีมือบ่าวปุ๋ยครับ อุปกรณ์ก็เตรียมมาครับ ในกระต่าเครื่องปรุง ครับ ไฮไลท์หางมันในการแซ่บ แซ่บดี หางหนูแม่นหางมันครับ
เอาไปจุ่มดังมัน
บ่ แล้วสับมุนๆ เลยว่ะ
บ่มุนแล้วพาเด้อ
พาเลยบ่ ส่วนหัวนะครับ
ตั้งแข็ง ท่านจะตายด้วย
ให้อยู่ดอก อย่าเอาโป้มือเจ้าของเด้อล่ะ
โอ้ย เอาละ
ได้แล้วครับ โอ้
นะ ล้างนะ นี่เจ้าน้ำมาล้างนะ ใส่หม้อละบาด
เดี๋ยว เครื่องปรุงตำหรือเปล่าครับ โอ้ ตำแล้วครับ เครื่องปรุง ครับ มีหอมบัว
โอ้ ผักชี มีแคนพร้อมบัดนี้ เดี๋ยวเป่าแคน
เจ้าของแซ่บก็โอเคแล้ว
นี่ละใบเพบาง มีใบเพบางพร้อมนี่ครับ เพื่อนได้อยู่บ่ <laughs> ผสมผักขม
เอาผู้มันไปเก็บผักส้ม ผักขม
โอ้
เพราะว่าเสียดายของ
รู้จักผักขมบ่ล่ะหมอ
บ่แก่เพิ่นบ่เพี้ยน
ไปอยู่กรุงเทพโดน
ว้ายมันบ่มีเนาะ
โอ้นั่นล่ะมันสุดยอด
<laughs>
แซ่บแซ่บกว่านี้อีกนี่
แห่งความขม อืม
ที่เป็นผักส้ม
เขาบอกให้ไปเถอะหอย
ในโรงสารนี่
อืม
อืม มีบักเขือพร้อม
พวกนี้มันสุกยากต้องเฮ็ดใส่ตอนเฮาคั่ว
อืม
ไสอันใด
ทำอีบวชเฮ็ดเนี่ยไอ้ ใบกระจองใส่ตอนสุกแล้วนะคือยังผักธรรมดาเลยก็พ่วงล่างเดี๋ยวนอนบ่เปื่อย โอ้ย
นี่เพื่อน รสดีกับ มะทันน่ะ
มักพุทรา
อิหยังก่อน
มักกะทัน
เพิ่นไปซื้ออั่น
อัน
ผลไม้ติอิหยังล่ะ
นี้ของบ้านเฮาแท้ๆเด้อ
อืม
แม่นอยู่บ่
เงาะโลเท่าไหร่เนี่ย <chuckles> แล้วทันล่ะว่าซั่น
อืม
<laughs>
แล้วทันแล้วบัดนี้
คือน้ำนี่
เออ นี่ครับผสมผักขมบ่าวกรุงเทพเพิ่นไปซื้อว่าไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ครับ
บ่าวปทุม
บ่าวปทุมบ่แม่นบ่าวกรุงเทพ
ทุ่มอยู่บ้านนอก หาจับปลาอยู่
บ่หอยไปใส่บ่หอย
นี่นะ
ในลูกสาว
เมียนว่า
เนี่ยกูบอกให้เคลียร์กูอยู่ดิ
มันนอนแล้ว
เอาเมื่อบ่ดิ
ไปบิดรถอยู่หน้าบ้านอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้
หามึงเอ้ออยู่
มีตัวปลาสลิดพร้อมตัวนี้ หนอนครับหนอนมากับปลาแดก
แม่งกูคืออิ่มเถอะบัดนี้
ทาง
หวา
ยิ้มไป
อิ่มกว่า
คันน้อยอยู่หน้าบ้านก็บ่เก็บมา
ไปหากินอ่อมหนูอิ่มแล้วบัดนี้
อืม
ซิมมาก่อนอย่าฟ้าวอิ่ม นะ ทั้งก็แซ่บเหลือการเกิน เพี้ยน มีบ่แถวปทุม
ว่าสิย้านหนูซุมอยู่นั่นมาก็ยิงบ่ได้จักเที่ยซุมนั้นก็ได้หนูตัวใหญ่ใหญ่บ่ได้ยิง
อืม
ที่ไหน
หนูผมกลับมา ไปจอบหนูก็บ่เป็นคนแขนเดียวเนาะปืนสั้นคา จอบยิงหนูโอ๊ย ผู้ต้องทางตายจนเมา
ผม
<chuckles> ว่าเห็นบ่ลงวันซ่อมรถซั้นน่ะ
ครับซ่อมรถเทิงซ่อมรถเทิงกินเทิง
อืม
ปิ้งหนูปิ้งหนูโอ๊ย มาพี้จักสิมีบ่มีบ่น้อวะ
อิหยังอ่ะ อิหยังอ่ะ
หอยของแท้เลย
ของแท้อืม
เป็นสีสัน
กินทันท่า
พริกแกงบ่ยิน
งาน
หึใส่พริกแกงบ่ยิน
ไว้ชิมเถอะเบิ่งเอา
อืม
อืม
เชื่อมึง
เพราะวันที่ จะกี่บางได้แต่ชิมหมด
ผักล่างมากบ่นี่
ต้องห่วงหลวงกี่บาง หั่นไปเลย ให้ท่านละล่างนี่
อืม อยากรู้บ่
เก็บตักเลย
พริกกินจั่งบ่เปลืองเฮ็ดจั่งใด เวลาปลูกก็แก้ส้งปลูก
โอ้ยมึงก็เฮ็ดกูเบิ่งก่อนดิ
เฮ็ดตะนาย
ยามบ่มันเข็ดบ่
อีหลีครับลองเบิ่งเด้อ
อืม
บักหุ่งหมู่นั่น
อีกผู้นึงมาให้ละเฮ้ย
ดกคือหยังนี่
เอาเพียคนหลายสิแก้ได้บ่ครับ
เอ้ายามมื้อคืนตั่วเนาะปลูก
บ่หึ
ปลูกยามวันเขาก็เห็นตั่ว
อีกผู้นึงมาใส่ละ
นี่ครับ
หำว่าซั่น
โอ้ยนี่ก็อยู่พุ่นแล้ว
โอ้พี่เดียว
อย่าไปเว้าฮ้อนมันอันนั้น แต่ผู้มานำยังยากอยู่ เงือดไหล
นี่บ่เฮ้ยฟื้น
นั่นล่ะกล่องอยู่
ไม่ ไม่ไหวเลย
มาอยู่คลาน ครับ ปาดหอมหัวแดงใส่พร้อม
โอ้สร้างเป็นไงเนาะ นี่กับเขานี่เนาะพ่อครัวนี่เนาะ
ว่าแต่มีดบ่เข้าใหญ่บาดมือเจ้าของเด้อ
เอาให้พ่อครัวเนี่ย บ่คาวแล้วบ่
โอ้พอเลย ปวดหัวมุบไป
โอ้คือออกตัวไวแท้น้ออาเว้ย
ปวดหัวมุบไปเลย
ครับ
เอาไปก่อน 5บาท
จักหน่อย
บ่กิน5 บาท
บ่เอาว่าซั่น5 บาท
หามึงเอ้ย
<laughs>
ไม่พอ
เอา10บาทซั่น
พอดี
เด้อ
เมาเร็ว
อยากกัน นี่ยะเวลา
ครับบรรยากาศมันสุดยอด
เอา ข้าวเราสิมากรองข้าวหนูข้าวใส่คุ ใส่คุแล้วเอาเหล้ามาเป๊กหนึ่ง เทลงแล้วคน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 เอาไปกรองเลย
ให้มันแข็งบ่
บ่มันหอม
มันสิได้เมาบ่เฮ้ย
มันหอมมันหอม
โอ้มันเขามากินข้าวแล้วมันสิเมาแม่นบ่
บ่มันหอม
แม่นล่ะมันจะหมดนี้
บ่คือบ่เอานั่นแหมไอ้ขี้เราโทไหม
มันถูกกลิ่นแปลกๆปุ๊บมันสิหอม
ขี้เราโทไหม
เออนั่นล่ะ
โอ้ยขี่เราโทรไปใส่ก็คือเก่า
เหล้าขาวนี่ล่ะนี่เหล้าขาวนี่ล่ะเขาเฮ็ดอยู่นั่นน่ะบ่ได้ยิงจักเที่ยหนู
ไปอยู่วัดนี่
<laughs> ถ้าโดนแล่นเข้าแลบๆแลบๆเห็นไฟเจ้าหุ่งไหมมันหลีบ่ได้ บ่ได้ยิง ปืน <laughs> เอาปืนสั้นมาอ้างกันปืนแก๊ปโอ๊ย ยิงมันในตรงนี้
ของแท้ต้องอยู่ในถุงผ้าดิ
หอยขึ้นเมื่อแล้วเนาะหอย
อันรุ่นที่ระเบิดแน่บ่ระเบิดแน่
นี่ยังอะไรอย่าง
ผ่านตึกมาครับสิเล่นไฟใหม่ก็บ่ใหม่เนาะ
ไป
ของแท้
<laughs> สมบักท่านถาครับถาอ่อมหนู
อีสานน้อยมึงบ่
ไฟใหม่ก็บ่ใหม่เด่นไฟใหม่เต้นนะอยู่ในเต้น
โอ้ยเอาปีไปแม่ได้เงิน5บาทใช่ไหมเนาะ
ครับ
ก็ดวงดีเบิ่งพศมันซื้อเลย
ผู้ชาย5 บาทแม่นผู้หญิง5 บาทเด้อ
อิหยังไฟก็บ่มีอยู่บัด
2 5 4
พอดี
อ้าวมีตัวนี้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 
โอ้ยนายเดี๋ยว
เอาหอยขึ้นไม่นอนบ่อยู่
โอ้ย
สมอง
ได้กินนั้นได้กิน
ท่านถาครับ <laughs> ในการนึกเอา
อยู่ช่วยกันเด้อที่ได้กินมื้อนี้
สม
ที่ข้างได้ใช้เดี๋ยวนี้
สมจีดเลยวะ
โอ้ยพี่แดกมันว่ากูยำขมอยู่ดิ
บ้า
แต่ละมื้อหลายวะ
แล้วขวบมันก็หาเฮ็ดไม้ค้ำไว้ นี่ไหมขาดนี่ไหมนี่ตัว
อยู่ไสก็หม้องกองข้าวหนู
อีกปลาหนึ่ง
โอ้ยปุ่น
โอ้ย
ลงไปอีกไก่ ว่าหนูอยู่แล้วอยู่นี่
ออกแล้วอยู่นี่จังว่าถามหา
ออกไหม เริ่ม
หลังจาก 5 ทุ่มไปแล้วมันสิออกอยู่เด้
ออกอยู่
2 ทุ่มมาฮอด 4 ทุ่มอะ มันสิบ่ค่อยออกแล้วหนู มันสิอักคน พอ 5-6 ทุ่มไปนี่ปุ๊บนี่ลมมันสิออก ลมมันสิบีบีมา มันหนูสิแล่น ถ้าเงียบๆ มันจะไปหา ดี
ออกมาซุ่มแต่ทันละมืดพุ้น
แม่น
สังเกตเบิ่งเด้อ คันบ่เชื่อ
คนละสูตรกันพร้อม
คัน
มันก็ไปทางพุ่นตัว
เงียบๆ บ่เห็นดอกหนู
เชื่อไป
ถ้ามีลมมาไฟไหม้ตีงปุ๊บมันจึงสิแล่น
ใส่เบิดหากเรื่องวันแต่ใส่เบิดหากบ่ได้เก็บไว้ที่แรกนี่ บ่แม่นแล้วมันแก่โพด
มันบ่มีนี่
ใส่เลย
บ่ได้
ใส่ไปโลด ใส่ไปโลด
ใส่ไปโลด
มันอัน
ใส่ไปโลดห่วย
เสียเล็กน้อย
มันสมบูรณ์ซื่อๆ
เอาแล้ว แล้วแต่เอาฮากออกว่าซั่น บ่าวปุ๋ยว่า
ต้นน้อยมันหนีอยู่ มันอ่อนกินเลย
เออ เด็ดยาม
อ๋อ
แต่ว่าอันยามเฮาพอคนเขาแล้วมันก็เป็นม่วนอยู่เด้ล่ะ
เบิดคือเก่า
เบิดอยู่ คันผู้มักผักก็ได้กินผู้เดียว
โอ้
แหม ผู้ใดน้อบัดนี้เนาะ
กูบ่
บ่ ของบ่าว
หาออฟแน่นอน
บ่าวสู้ด้วยนะครับ
สู้บ่
นายช่าง
เฮ็ดบาปกันค้างมันสิได้นอน โอ้โห ลูกพี่ มันอีหยังน้อครับ
เหมือนลงมา
บอกว่าส่งกล่องมาให้แหน่ก็มีจีดี ส่งรูปผู้สาวมาพร้อมมาเล่น ป๊าด นี่ สวนกุหลาบ อันนี้ซอยมะลิ อันนี้ปทุม ปทุมมันสิมีบ่เฮ้ย
ไปหุงต่ำ
หึ ปทุมมันสิมีบ่
ยัง
ที่ได้ไปส่งนะ
ปทุมมีแต่ดำๆ เฮ้ย
เอา
ไม่ได้เพื่อน มันเป็นจั่งใดเกาะ
<laughs>
คนปทุมแท้มันดำๆ
โอ้ ก็น้ำ
แต่คนรวยเด้อนั่น เฮือนหลังน้อยๆ
น้ำท่วม อยู่น้ำปลา 2-3 ปีเนาะ
เศรษฐีคักเด้อเด้อ
บ่
โอ้ย เบิ่งให้หน้าเขาเจ้าอยู่เนาะ
เคยไปเฮ็ดงานเทื่อหนึ่งเนาะ อยู่แถว กับบ่าวปุ๋ยครับ หิวข้าวเนาะ ไปขุดขี้ดินอยู่ เฮ็ดอิหยังล่ะ
<laughs>
ไปพ้อก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ 10 บาท ถ้วยน้อยๆ เดียว ทีแรกอะ
น้อยจะผูก
เพิ่นก็กินว่าซั่นว่าที่ตัวละ 10 บาท กินบ่อิ่มจักเทื่อ
บ่แล้ว
บริการนั่นน่ะ โอ้ย มันบ่สุกเด้อ
อันถ้วยละอัน 30 บาทนี่ บ่จ่ายแท้ๆ ถ้วยส่ำนี้วะ <laughs> หิวข้าววันนี้วะ <laughs> ได้อยู่บ่ ได้อยู่ก็จะคิดถ้วยละ 10 บาท <laughs> ถือเบิด 50 บาทเนาะ ห้าถ้วยเนาะ
นี่มันเป็นอะไร
นะครับ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยน้อยกว่าอีกครับ ผม
คันอยู่สามหมอใหญ่กว่านี้อีกเว้ยเนาะ นั่งกินมาบางอย่างหั่น ปัดที่โต้นี่บ่ ว่าแม่งกำมัง
ถ้วยละ 30 บาท บ่จ่ายแท้ๆ วะ โวยวายพร้อมนะ <laughs> หิวข้าวปาน
กินเปลี่ยนนี่บ่ได้กินเด้อล่ะ
โอ้ย คือว่าซั่น
ไปไสตัว
เอาไปเลาะสักคราวก่อนได้ไหมเนาะ
ไปเลาะ สิพามึงไปเลาะไปอยู่บ่
เอ้ย มันหนูออกก็อีกหน่อย จังเลาะค่อยเมีย
กูเนี่ยมองกูกองไว้เมื่อคืน
นี่ครับ
เอามอไซค์เจ้าไว้นี่แล้ว
โอ้ รสจัด
บ่เป็นตาจวด
ขี่รถใหญ่ไป หนูกัดกูกะ
เอ้า บาดสุกยังไทยอีกแล้วบาดฟังเพลง
หนูกำลังออก ตี 2 เมื่อคืน หนู โอ้ ตี 1
ครับ
เข้าลมเนี่ย ผักเตรียม คืนลมแห้ง
จวด
เปลี่ยนครับ เห็นเป็นรังกันนะ
เดี๋ยว เสียบทันนั่นนี่ครับ ทันของแท้
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ยัง
ผักใส่ยันขมกวน
อ๋อ ขม ขม
ครับ น้ำเดือดแล้วครับ
หยด หยด
ขั่วแห้งเรียบร้อยแล้ว <coughs> ผักใส่ บ่แม่นนะครับ
ผักใส่
บ่แม่นผักใส่
เออ นี่แหละมันจะบ่ได้กิน
ผักใส่
เออ เดี๋ยว จะบ่ได้กินครับ บ่แม่นผักใส่เด้อครับ
ลวกจักหน่อยนะ
ผัก ไม่ใช่
ใส่หม้อ
เออ
ใส่แท้ๆ แล้วใส่หม้อ
เออเลยครับ
ใส่แท้ๆ
เอาผักใส่ แต่ว่าชื่อผักอยู่ในนี่บ่แม่น บ่มีผักใส่จักอันนั่นนะครับ อยู่ใน
แต่ใส่นี่ใส่หม้อ
แม่น นี่แหละผักใส่หม้อ
ใส่หยังจังสิแซ่บ
ใส่ปาก
ถูกต้อง ใส่
ต้ม
ผักใส่แป๊บหนึ่งกับโป่งลงมานวลกันแล้วครับ บาดทีนี้
โอ้ กูก็สิกินได้หน่อยนะบาดนี่
ว้า
อิ่ม
หน่อยเด้ กูเฮ็ดให้กิน
บ่แล้วกูกินได้หน่อยนี่กูกินเขา
เอาคำใหญ่บ่ซิม
บ่ดอกครับ
ว่าเขาปรุงเลยนะ ใส่ผัก ผักสีนี่
ไม่ ว่าปรุงมาซิมข้างล่างเลยครับ
ว่าผักสิหมองเนื้อมัน
ว้าว
บ่สด
โอ้
นะ เอาให้กิน ผู้ใดเคยจักบาดสุกกันเนาะ
บัดทีนี้
เห็นบ่
คือดังดีเนาะ ขั่วจนถึกกินไปทางพุ้นเนาะ หม้อก็เลย
บ่หอย
มันบอก
เฮ้ย บ่น้ำพริกแกงเด้ มันแดงมันเป็นตาแซ่บนะ
โอ้ นั่นแหละ เลยครับ เด้อครับผม อ่อมหนูสูตรบ่าวปุ๋ยครับ
โอ้ย
เฮ้ย คักขนาด
เอาเติมสีสันแล้วมันก็มีกลิ่นหอมนะ
คักขนาด
แต่อย่าลืมหม้อกูเด้อนี่เด้อ
อย่ามาเว้า
โอ้ย
เออ
ของมึงแล้วหมอ
ความบ่เป็นนั่น มันเมาโพดนั่น เอาติ๊บขอ ติ๊บขอ
ครับผม มาที่นี่ครับ
เอา มา มา เข้ามา
อย่างนี้
เป็นไง
นี่ครับ หน้าตาผ่านบ่ครับ
ยับไปเพิ่นได้แตะ ยับไปเพิ่นนั่น
ตั้งไว้เพิ่นแน่น้ำมันน่ะ
นี่ครับ
ในการ
ก็แซ่บเกิน
แซ่บดี แซ่บดี
น้ำนัวลึกเลย
ผักขม ขม
ขมอมลอมเลยครับ นี่ครับ ใส่
บ่ หนู ขมมันขมไปนัว
หนูป่าอ้อย มันกินอ้อยไหมครับ หวานดีเด้อ
บ่กินมันบ่
บ่ กินมันติดเหงือก
กินบ่กิน
เอาก่อนเลยครับ เอาก่อนเลย เดี๋ยวเอาลูกโดดก่อน
บ่ใส่พริกแกงมันปรับแต่งด้วยไอ้สีสันนะ
แต่ถ้ากินมะเขือพร้อมมันสิต้องเป่าเลยครับ
ใส่
มันฮ้อนไหม
ใส่พริกแกง เป็นน้ำข้าวปุ้นทันที
อ้ำ
แหม
อ้ำบ่ได้ครับ
อีเดี๋ยวเป็นน้ำข้าวปุ้นทันทีเลยนะ ก็บ่ได้ จะใส่แน่ๆ นะ
อ้ำบ่ได้นอนบ่
ชิมคำใหญ่ๆ ไหม
ข้าวเหนียวตาม
พี่ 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 พี่
โอเคครับ จำน้ำครับ
เผ็ดอีหยังวะ เผ็ดพริกบ่เหรอ
ยากจะเผ็ดหยังลูก
บอกฮอดพ่อเรียกพริกบ่เลย
แม่นปากบางสิบ่
กินเอาหลายดี
นี่ครับ 3 ปีมากินเทื่อหนึ่ง อ่อมหนู
อีกอย่างมันจับอยู่ขว้างกินอยู่
บ้า
ไปดิ้นมื้อนั้น บ่แม่นอยู่นี่
ว้าย ผมมาอยู่ป่าแล้วซุมื้อนี้
บ่
มันมีตัวเมืองเลย
มาเลยครับผม อ่อมหนูครับ
มีหยัง
ทุ่งนา
ของชีวิตเนาะ
หนูตัวเดียวด้วยนะครับ ใส่ผักเยอะๆ หน่อย น้ำเอาเจาะ เป็นไงนายช่าง เข้าท่าปานเรือบ่
เข้าท่า
บ่าวปุ๋ยฝีมือคือกันครับผม
บ่เสียพวกนี้ผมบ่เสียนะครับ
บ่
แม่กินผู้เดียว
ผมมาผักผมแกนอนนี่เนาะ
บ่เสียดอก ชอบนั่นล่ะ
ไม่ บ่เสียกูแม่กินผู้เดียวแล้วกูเกลียดเนาะ
ผมย่างเดาเลย
ได้ใส่ใบเพบางก่อน อ๋อ ใบเพบางก็ใส่นิดนึงครับ
มันขม บ่ขมจัด มันขมไปนี่
สุดยอด ตามด้วยเหล้าขาวครับ
มันบีงัวนะ มันบีหมู มันบ่ขาวๆ ก็ บีงัวกินได้เด้ บีหมูนี่มันกินแหน่
บ่กล้าขอดอก
บีหมูไม่ได้ขมคักว่ะ
โอ้ย
อันนี้บ่ฮู้ว่ะ
ขมบ่นัวไหม
บ่มัน
โอ้ ขมที่ลิ้น
ขม
ขมแซ่บ ขมบ่แซ่บนะ
เราเบิ่งโลดอันต้นอันเกี้ยวกับหัว
มันคือบีหมู
ขมคัก
บ่ไหนอะบ่มักเลย
มันเลือกบ่ได้เด้
โอ้ แจ่วปลาแดกผมเมินเลยครับ ถืกเมินเลย โอ้ ปั้นทุนอยากอิ่มมึงหน่อยเนาะเพื่อน <laughs> อ่อมหนูแซ่บอยู่ <laughs> อยู่เหรอ
ตาขาวไว้ปะ ปั้นกับแจ่วนี่บ่
เออ กับหอมหัวแดงเนาะ
โอ้ย
คนละคลิปเลย
ผู้หนึ่งหิวเนาะ ชอบ
นี่ไม่ได้กินทุกมื้อ อันนั้นก็ขายดีคือกัน ผู้ทางไกลเพิ่น
ในงานได้แจ่วปลาแดกกับหอมหัวแดง
หอมๆ ดึกๆ เลยแบบ
เผ็ดว่ะ นะ บ่ได้เอาลูกโดดได้ยิน
คือสิปล่อยเก่งเนาะ ผู้ปลูกพริก
แม่นบ่
เผ็ดคักปานนั้น
ผู้เขาบ่ปากปลูกนี่
เนี่ยเกาะ
เผ็ดหอน
เผ็ดอยู่บ่
แก้ส่งบ่ ก็แก้ส่งปลูกบ่
แม่น
เอาเด้อครับ เคล็ดนี่ ไปปลูกพริกเห็นเผ็ด แก้ส่งปลูกว่าซั่นเนาะว่า <laughs> นายสร้างสู้เพิ่น
ต้องปลูกต้องปล่อยให้คักคือกัน
อันนี้ก็เคยไปอยู่เขตใดเพื่อนในกรุงเทพฯ
ห้วยขวางครับ
ห้วยขวาง
ห้วยขวางตัว
ห้วยขวาง อยู่ใกล้ๆ ลาดพร้าวไหม ลาดพร้าวอยู่ใกล้เขตบางเขนนี่เนาะ แม่นอยู่บ่
ติดกันนะ
ติดกันเบิดที่แยกห้วยขวาง
บ่
อยู่ทางช่องเก้า
เนาะ
อยู่ข้างเส้นทางพระราม 9
ทางมันดอกแม่งกรุงกันเนี่ยมันนอก
เอาแบบนี้นะเฮา สไตล์เฮาเนี่ย
ไป รถตำกันตายแล้วติ
รถเสียเรื่องเส้นทันบอกว่าเปิดข้างหลังข้างหลังให้แน่ ทางหนีไฟเพิ่นบ่พาขึ้นไปที่นี่พูน ย่างผ่าน <laughs> ซุมขายแว่นตาขายหยังมันแตกออกบ้านเนี่ย <laughs> มันดำ
ไปอยู่ไสก็บ่คือ อยู่บ้านเราดีกว่ามะ หยังก็วุ่นวายเนาะ ในเมืองก็เลย
โอ้ ขนาดมันกูอิ่มเลยนี่
เยอะเกี่ยวของ
แซ่บคักวะ
แต่ว่ามันก็มี
อยู่ไผมันแล้ว
เครื่องอำนวยความสะดวกเยอะแยะ แต่ว่าบ้านเฮาเซเว่นก็บ่มี บ่เป็นหยังครับ
แต่ทำอิสระ
หาอยู่หากินตามท่งตามท่านั่นแหละ
แต่ไปพุ่นกะมันต้องตามกฎระเบียบนะ
บ่มีเงินจักบาท มีแต่ข้าวกับปลาแดกอิ่มคือเก่าครับผม อยู่บ้าน
ไว้บ้านเฮาย่างไปหน้าไปก็ได้เนาะ มึงไปเนี่ย <laughs> ได้ผุ่น บุกรุกด้วยเด้อ มันต่างกันมึง
แต่ว่าคันบ่เฮ็ดอีหยัง มื้อแรกไปเอิ้น เขาเจ้าพ้อเฮาแม่นเอิ้น เขาเจ้าเอิ้นกินข้าว เฮาขึ้นไปกิน มื้อที่สองก็ไปกิน มื้อที่สามเขาเจ้าบ่เอิ้นเลยบาดทีนี้ <laughs> ห่วย มันถ่ากินแต่นำกูตั๊วหรือว่าติ
บุกรุกเหรอ ประมาณในกรุงเทพฯ บางซอยนี่ กำแพงยาวไปเลย
พื้นที่ส่วนบุคคลน่ะ
เพราะบังเอิญกำแพงซ่องนั้นมัน
นี่ แตก มีหม่องหนึ่งเขาเจ้าเก็บค่าผ่านทาง
กำแพงแตกเลย
อยู่เมืองใหม่
มอเตอร์ไซค์ไปฮอดที่
อยู่เมืองเอกหรอก
เมียปวดเยี่ยว
ถอยเลยบ่เพื่อน ถอยเลยบ่
จอดรถ จอดรถให้เขาไปเยี่ยว
เขาเจ้าเก็บค่าผ่านทางคือทางด่วนเนาะ ที่เขาเจ้าอยู่เมืองเอก
เจ้าน้ำมาเลยเบิดวะ เจ้าน้ำ
เจ้าน้ำ
มาเจ้าวันเฮ้ย
ว่าปุ๋ยก็ไปอยู่ไสตะกี้ เห็น
ไปเบิดทุกหม่อง คนทุกที่
โอ้ บ่ อันที่พักแต่เก่าหลักสี่บ่
ไปทุกหม่องยังไม่ดูดซ่วม หรือไปทุกหม่อง
ฮะ ไปเรื่อย
ดูดซ่วมบ่ครับ ดูดซ่วมบ่ครับ บ่
คนละคนคลายความทุกข์ คลายความทุกข์กันดอกเนาะ
แต่ว่าเคยไปพ้อเทื่อหนึ่งเด้ อันรถดูดซ่วมคาอยู่ไฮ่กลางไฮ่นานั่นแหม เดี๋ยวให้เพิ่มนะ เว้าได้เรื่องกัน บัดทีนี้ สิไปก้นก็บ่ได้ เพิ่นเลยเป่งอันรถดูดน้ำมันในถังออกแหม <laughs> มันจะมาเต็มนำขอบล้อ <laughs> เฮาสิไปเฮ็ดจั่งใดบาดทีนี้ เฮาสิขุด
มีคนมี คนมีมันต่างกัน คนบ่มีเขาต้องประหยัดนะ
เปียตึงขึ้นนั่นมาก
แล้วก็งึดอยู่ ก็ยังคือปล่อยอันนั้นมันน้ำเต็มอยู่ในใต้ท้องอันรถอันดูดซ่วมนะ มันน้ำก็แม่นน้ำมันธรรมดาเนาะ แม่นน้ำสะอาดเนาะ มันก็น้ำมัน
น้ำหมัก
ไอ้โยมแม่นอันนั้น
เพิ่น
เอาไงมาไม่ได้อันเดียวติ
รถดูดซ่วมเพิ่น
เวลาเฟื่อหอเต็มเหมือนคัก
เพิ่นนั่นให้ลงไป ไปเทเส้นไฮ่นานะ บัดนี้รถเลยไปคาอยู่ในหั่นเนาะ
ผ้าปิดจมูกเต็มเลยบ่
โอ้ อิ่มวะ อิ่มครับ
อิ่มครับบ่
แซ่บครับ
โอเคบ่
บ่าวกรุงเทพฯว่าแซ่บคักนะครับ
ถือไว้ <laughs> ลูกด้วยได้
เฮ็ดหยังเพื่อนอยู่กรุงเทพฯ
ฮะ
จับปลา
ขายลาบครับ
ขายลาบก้อยต้มครับผม อยู่เขตใดก็เพื่อน อยู่เขตใด ปทุม
ปทุมครับ
เมืองปทุมครับ
คือร้านว่างเลย
ร้านลาบกาฬสินธุ์
ร้านลาบกาฬสินธุ์ อ๋อ ครับผม
ลาบตามไส้
ผมเคยไปซิมนะครับ สองเทื่อแซ่บอีหลี
โอ้ ผมเคยพาหมู่ไปอยู่ครับ ตอนอยู่ไสก็อยู่ในเมืองปทุมเนาะ
แม่น
กลับบ่ฮอดบ้านหมู่กลับก่อน จอดแวะปั๊มเลย
เป็นหยังล่ะ
หมู่มันภาคกลางบ่เคยกินก้อยงัว
บ่
บอกว่าเฮ็ดสุกๆเด้อครับ รอยเลือดมาเลย สองดังมันกระตื้นเลย บ่มีตัวเลือก ไปบ่ฮอดบ้าน ว่าพระรามเก้าไปบ่ฮอดเลย ฮอดแล้วเราผมเรียกปากเก็ต แวะปั๊มก่อนท้องเสียเลย รถติดติดมาที่นี่ โอ้ย
แนวเขาบ่เคยกินเขาก็ยังสั่นล่ะ
เพื่อนนี่สิจัดให้เพื่อนฝูงแบบรอยเลือดมาเลย
รอยเลือดมาเลย โอ้ย กลับไปยังมื้อแลงเขายังจ่มว่าซั่น โอ้ย สุดยอด กูว่าเอาสุกๆ
เป็นไง ขายดีบ่เพื่อน
ดีพอสมควร
คนอีสานหลายบ่อยู่แถวเขต
หลาย
โอ้
มีแต่คนกาฬสินธุ์
เขาเจ้ามาขมเด้ ขายดีเด้
ร้านลาบกาฬสินธุ์ แถวเมืองปทุมครับผม
แถวอัน
ตรงข้ามโรงเรียนปทุมวิไลเลย
ศรีสะเกษเนาะ อันข้าวเจ้า ข้าวเจ้ามาคุยกันว่า บ่ยุบกินเนอะ แดงเต็มมือ แซ่บ เขาเจ้าแซ่บ กินแซ่บเป็นแซ่บ
นะครับ
ข้าวเจ้ากับก้อยงัว
จักแซ่บบ่แซ่บครับ เหลือนิดเดียว สุดยอดมาก ต้องยก
ลูกค้าเขาหลายคนเลย
ต้องเยี่ยมให้ผู้นี้ครับ
บ่ละ
แซ่บแซ่บ
ซื้อ
เจ้าของเฮ็ดกินจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้น
ข้าวเจ้าลูกค้าเขาอยู่หั่น
บ่
เจ้าของเฮ็ดบ่แซ่บ เจ้าของบ่กินเลย
บ่
ช้อนซดนี่ยังบ่ปานใดอะ มือยุบเอาน่ะ
โอ้ย
โอ้ย แดง กินแต่แซ่บเลย
บ่ เฮาเฮ็ดเพื่อเฮากินนะ ต้องเฮ็ดแซ่บเด้อ
เออ
เจ้ากินจั่งซั้นน่ะนะ กินข้าวเจ้าเห็นบ่ โอ้ เอามือยุบเอา
อิ่มแต่
คนศรีสะเกษเนี่ย
จ้ำมันแจ่วอันนี้ครับ บ่าวปุ๋ยได้อ่อมหนู
แดงที่เริ่มอิ่มแล้ว
โอ้ แล้วนี่ก็คักคือกัน
แม่นบ่ได้กินอันที่แซ่บคักอยู่วะ นี่ก็แซ่บซ้ำมาเลย
ยอด สุดยอด
เมายาสูบได้ปะเนี่ย
เอา นอนแล้วบ่เนี่ย
ครับ ร่วมกัน เฮ็ดหยัง นายช่างเพิ่นก็เปิดร้านซ่อม ซ่อม
ฮะ
ทุกชนิดครับผม ซ่อมรถ ซ่อมหัวใจ ซ่อมอยู่เพื่อน
เบิดๆ นะ มีอะไรก็ซ่อมได้
พี่เบิร์ดธงชัยใช่ไหมครับ
แม่นบ่
บ่าวสู้ครับ มีครอบครัวแล้วบ่เพื่อน
บ่ครับ ยังโสดอยู่เลย
เฮามีแล้ว แต่ว่าเฮารับอยู่กิ๊กนั่น
แล้ว
บ่
ม่วนๆ นะครับ ทั้งกินทั้งแซ่บ
ผู้ใดมักม่วนมาทางพี่
ยังเหลืออีก เดือดไก่เครื่องเล็กน้อยครับ
ปาดโธ่
บ่เป็นหยัง
หยัง
ดีกว่านอนน่ะพี่
ใครอยู่บ่อยากนอน วันกินอ่อมหนูแซ่บแล้วเนาะ วันอิ่มพอแฮงแล้ว ยังอยากนอนอีกอยู่
ปลาเมื่อยก็มี
แม่นเด้อ
ปลาเมื่อยก็ยัง
ปลาล่า ครับ เบิ่งว่าแจ่วผมปลาร้าผมสิงอนแหละครับ บ่มีไผจ้ำเลย
ใจมันกล้าเกินนะ แต่
ร่างกาย มีอ่อมหนูมาพา
ปลาอะไรหมดแรง
ครับ หายากเลยลำบากดิ
ร่างกายมันอ่อนล้าแล้ว แต่ใจมันบ่ต้องห่วงดอกความว่ากล้า
ครับผม อยู่กับทีมงานครับ นี่ก็มาจากกรุงเทพ
ต้องพักผ่อน
ขายร้านลาบกาฬสินธุ์ครับผม
เล็กน้อย
เพิ่นอยากกินปิ้งหนูก็ได้สม โอ้ อ่อมหนู ได้สมใจ ที่จริงอยากกินปิ้งแล้วครับ มันยันบ่คู่แขวกัน
<laughs>
นายช่างแต่เขาเพิ่นก็ไปเฮ็ดอยู่ในห้วยขวางครับผม บ่าวสู้ครับผม นี่บ่าวตี้ครับ ร้านลาบเรียนนำกันมาแต่น้อย ตั้งแต่
หัวเข้าไปแข่ง
อนุบาล
น้ำแข็งเบิดเลย
เบิดแล้ว เบิดแล้วครับ
โอ้ย ตู้เย็นอยู่นี่ไว้
อันนี้ครับ
บ่เสียตู้เย็น
บ่าวปุ๋ยครับ บ่าวมัดก็อิ่มแซ่บทุกคน บ่าว มีอยู่ห้าหนุ่มครับมื้อนี้ แซ่บๆ อันนี้ก็ลืมแนะนำตัวครับ อันนี้ก็บ่าวแตครับผม เด้เด้ เด้เด้บ่อยู่ครับ เด้เด้เมียนอนพักผ่อนแล้วครับ
เด้เมื่อยออกเรื่อง
เมื่อยหลายว่าซั่น ช่วงนี้เมากับช่วงปีใหม่ครับ เมื่อยหลาย ครับผม
ไป
ขอบคุณหลายครับ
ไปเรื่อยๆ
ติดตามช่องคนอีสานบ้านเมืองนะครับเด้อ และทีมงาน กินอ่อมหนูกันครับมื้อนี้ ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ แซ่บๆ ครับผม
พริกเผ็ดอีหลีตัวนี้ <laughs> แค่ส่งปู
ก็อยากเคยมีเด็ดๆ เด้อ ก็อย่าว่ามีเด็ดๆ บ่ผ่านนะครับ
โอ้ย บ่ผ่านก็แล้วแต่ เหลือเท่าไทยตัวเนาะ
โอเคครับผม แซ่บๆ แซ่บๆ บ่เป็นหยังครับ เว้าหยอกกันเล่นซื่อๆ ครับ นะครับ เหลือแต่น้ำ
อีหลี